วันนี้ก็ จัดการหญ้านะครับ รอบๆโคนต้นทุเรียน โดยการใช้ตัวช่วยนั่นคือรถตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้ทุเรียน พวงมณีต้นนี้นะครับที่ผมเคยทำคลิปลงไป เป้าหมายคือต้องการสักสี่สิบลูกนะครับ ต้นนี้ก็ยัง ยังคงอยู่นะครับยังคงอยู่ ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆใครที่สนอกสนใจอยากจะทานนะครับ ก็สามารถจองได้เลยนะครับมีเพียงสี่สิบลูกเท่านั้นเองนะครับ จองมาได้เรื่อยๆตอนนี้ก็เน้นเรื่องราวของการ ดูแล โคนต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ย ทางดินแล้วก็ส่วน ทางลูกเราก็พ่นปุ๋ย ให้กับลูกนะครับดูแลเต็มที่ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของ แมลงต่างๆก็พ่นนะครับเรื่องราวของป้องกันหนอนเชื้อลงเชื้อรานะครับ พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะครับก็ ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดหญ้าเช้านี้ นี่นะครับนี่คือต้น พวงมณีนะครับที่ผมเคยทำคลิปลงบ่อยต้นนี้นะครับเป้าหมายสี่สิบลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่หกสิบลูกบนต้นนะครับแต่ก็จะตัดอีกนะครับตัดแต่งอีกลูกที่ไม่สวยนะครับก็แต่งไปเรื่อยๆ นะครับนี่นะครับใครสนอกสนใจก็จองได้เลยนะครับจองมาใน ช่องทางช่องได้เลยหรือจะแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับสี่สิบลูกเท่านั้นนะครับที่ ตัดสินใจว่าจะจำหน่ายนะครับที่เหลือก็ไว้กินบ้างนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเรื่องราวของการดูแลแม่ผลร่วง นะครับเรื่องราวของปุ๋ยเรื่องราวของฮอร์โมนที่พ่นไปยังลูก นะครับเรื่องราวของปุ๋ยทางดินนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามทางร้านได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เช้านี้ได้งานเยอะเลยนะครับสองชั่วโมงนะครับ ก็เหลือแต่โคนต้นก็ค่อยใช้ เ เครื่องสะพายหลังนะครับตัดอีกที ขอบคุณครับที่ติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ